สูตรเด่นนะฮะหลัก10นะครับ3ตัวบนคัดหลัก10นั่นเองนะครับเป็นสูตรคัดหลัก10ของ3ตัวบนนะฮะสูตรนี้เดินดีจริงนะฮะเดินดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแล้วก็มาช่วงกลางปีก็ เราได้ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับก็เหลือ3ตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันสัก 6-7 งวดนะครับแล้วก็ไปคำนวณสูตรพร้อมงวดถัดไปในท้ายคลิปกันนะครับ จากสูตรในงวดแรกนะครับให้013นะครับ หวยที่ออกก็คือ910นะฮะ มา1ตัวนะครับ คำเตือนนะฮะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปกันด้วยนะครับ งวดต่อไปนะครับจากสูตรได้4 5 7นะฮะหวยออก6 4 2นะฮะ ก็มา4นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะยืนหลัก10ตลอดเลยนะครับ จากสูตรได้1013นะครับ หวยออก012เราจะไม่เอาตัวศูนย์นะเพราะว่าศูนย์อยู่หลักร้อยเราจะเน้นแค่เฉพาะหลักสิบนะฮะ ว่าธรรมะฮะจากสูตรได้902นะครับหวยออก196นะฮะ งวดถัดมานะฮะจากสูตรได้789นะฮะหวยออก807นะครับ งวดถัดมานะฮะจากสูตรได้013นะครับหวยออก417นะฮะ คือหลักสิบเดินต่อเนื่องมากนะครับ ใครที่มองหา บนสวยๆนะฮะใครที่มีตัวชนตัวประกบแล้วนะครับอยากจะคัดหลักเนี่ยสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะฮะ สูตรนี้ก็ไม่เยอะตัวถ้าสมมติว่าเรามี ตัวเด่นตัววิ่งอยู่แล้วนะครับมันชนกับสูตรนี้ก็ลองพิจารณากันดูปักหลักสิบดูนะฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งสูตรนะครับ สำหรับ วิธีการคำนวณนะครับทำมันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ จากสูตรนะครับให้ใช้ หลักพันรางวัลที่1นะครับงวดนี้ได้1นะครับ บวกกับ หมุนหน้าหมุน3ตัวหน้าครั้งที่2หลัก10นั่นก็คือ4นะครับ1บวก4เท่ากับ5บวก1แต้มเท่ากับ6นะฮะ ก็จะเป็น6 7แล้วก็บวกอีก2ก็จะเป็น9นะครับ6 7 9นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไป ประกอบชุดกันนะครับ วันนี้ก็จะได้เป็น6 7 9นะครับ งวดประจำวันที่16นะครับกรกฎาคมนะครับจะเป็นตัวไหนนะฮะ จะเป็นตัวไหน ระหว่าง6 7 9นะครับหลัก10นะฮะใครที่มีตัววิ่งนะครับ หรือว่ามีคู่2ตัวบนเนี่ย สามารถใช้วางหลักนี้เป็น หลัก10ได้ หลัก10ของ3ตัวบนได้เลยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ